Civic FD นะคะหล่อล้ำในตำนานค่ะ 1,000 บาทจบครบทุกอย่างไม่มีเพิ่มเติมค่ะฟรี 120 วันนะคะ เงินเดือน 15,000 ก็ออกได้แล้ว ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,035 บาทเท่านั้นเอง คันแรก Honda Civic FD เครื่องยนต์ 2,000 cc ปี 2006 สีเงินกันด้วยนะคะ ราคา 269,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,597 บาท จำนวนทั้งสิ้น 60 งวดค่ะ คันต่อมาค่ะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 1,800 cc Minor Change ปี 2010 สี Satellite Silver นะคะ ราคา 319,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,590 บาท จำนวนทั้งสิ้น 72 งวด ยังไม่หมดค่ะ ยังมี Honda Civic FD นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 Hybrid ปี 2014 สีขาว ราคา 439,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,321 บาท จำนวนทั้งสิ้น 72 งวดเท่านั้นเอง ที่ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ เราคัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ อยากได้รถสวยๆต้องมาที่นี่ค่ะซันออโต้เซ็นเตอร์รับรองว่าคุณจะได้รถสวยอย่างแน่นอน